สวัสดีจ้า FC ของยาย ลอตเตอรี่พารวย ก็ถึงเวลาก็กลับมาพบพ้อกันอีก อย่าลืมเด้อจ้า เป็นกำลังใจนะคะ ให้ยายในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อ เฮาก็มาเริ่มนะคะ สำหรับแอดกุ้งนะคะ แอดกุ้งเพิ่นให้มานี่รวมทั้งหมด 40 ชุดนะคะ รวมทั้งหมด 40 ชุด มานี่ ถ้าเป็นลักษณะคือมันออกไปแล้วนะคะ FC อาจสิตัดทิ้ง และอีกอย่างก็คือเลขคู่นะคะ คู่จับคู่นะคะ FC สามารถตัดออกก็ได้ ก็ให้มันเหลือนิดหน่อยเนาะ จากที่ 40 ชุดแม่นบ่คะ ถ้าเฮาตัดออกไป มันก็สิเหลือหน่อยลงนะคะ เหลือหน่อยลง มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันเหลือหน่อยลง โตเลือกเฮากะได้หน่อยนะคะ มันก็สิออกเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ที่ยายตัดนี่ก็คือตัวที่ออกแล้วกับตัวที่เป็นเลขคู่นะคะ ถัดมาก็สิเป็นของแอดกลมนะคะ แอดกลม เป็นสองตัวล่างคือกันนะคะ คลิปนี้สิเป็นเลขล่างทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือเพิ่นให้มา มันก็สิเป็น 50 28 21 23 25 27 29 43 45 63 65 38 58 31 51 35 37 39 57 59 นะคะ นี่ก็เป็นอีกช้อยหนึ่ง ตัวเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับ FC ถัดมาอีกเนี่ยคือของแอดกิจนะคะ แอดกิจกะให้เฮามาจับคู่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สิเป็น 21 61 71 81 91 24 64 74 84 94 32 62 72 82 92 สำหรับผู้ใดบ่มักเลขคู่นะคะ ตัดออกเลย สิเหลือนิดเดียวนะคะ น่าสนใจ อันนี้ของย่าโมออกศึกนะคะ ก็ถูกจับคู่แล้วเรียบร้อยนะคะ หลัก 2 มันก็สิเป็น 25 กับ 28 หลัก 4 สิเป็น 45 48 หลัก 7 เป็น 75 78 หลัก 8 เป็น 85 แล้วก็ 88 นะคะ สำหรับตัวยายเองเนาะ ยายบ่มักเลขคู่กับเลขคู่จับกัน ยายก็สิตัดออกนะคะ โตเลือกก็สิเหลือแค่สี่โตนะคะ FC มักบ่ ถัดกันมานี่ก็เป็นของแอดหยุดนะคะ แอดหยุดให้เฮามาก็คือ 05 06 87 83 75 65 86 63 นะคะ เพิ่นให้มากะแปดโตนะคะ ถัดกันมานี่เป็นของแอดดังแม่สายนะคะ อย่างข้างบนงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าเนาะ เฮาก็มาเบิ่งงวดวันที่ 1 นะคะ ของเพิ่นสองตัวล่างที่เพิ่นให้เฮามา กะสิเป็นหลัก 5 หลัก 4 หลัก 3 หลัก 2 แล้วก็หลัก 1 นะคะ กะสิเป็น 56 57 58 59 50 นะคะ อาจสิเป็นท้าย 6 ท้าย 7 ท้าย 8 ท้าย 9 แล้วก็ท้าย 0 นะคะ ของเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เถิบมาอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เพิ่นสิให้เฮามาก็คือเด่น 5 เด่น 5 เพิ่นจับคู่มาให้เฮาคือ 51 53 54 57 รองก็คือหลัก 1 นะคะ 11 13 14 แล้วก็ 17 นะคะ ถัดกันมานี่เป็นของแอดต้นน้ำล้านนานะคะ ฝั่งขวามือ เป็นตัวเก่านะคะ ที่ออก 0330 เนาะ งวดเมื่อกี้ ฝั่งซ้ายนี่เพิ่นให้เฮามาฟัน 16 นะคะ รอง 17 แล้วก็ 67 ชุดคู่ที่เพิ่นจับให้เฮามาสิมี 12 19 10 13 62 69 แล้วก็ 60 63 72 79 90 73 29 20 23 90 แล้วก็ 93 นะคะ อันนี้คือบ่ทันได้กลับนะคะ อย่าลืมกลับนะคะ อย่าลืมกลับไปแล้วก็กลับนะคะ ถัดกันมานี่ของกุดลักนะคะ ของกุดลักเพิ่นให้เฮามา 15 18 19 58 59 แล้วก็ 89 นะคะ อันนี้ก็คือกันเช่นกันนะคะ ไปกลับนะคะ สำหรับต้องการตัวเลือกนิดหน่อยก็คือตัดออกไปเลย ตัวไหนที่มันออกแล้วนะคะ อย่างเช่นเนาะ 1991 แม่นบ่คะ ตัดออกได้เลย ถัดมาอีกเนี่ยคือเป็น 9 มีนาราศีมีนนะคะ เพิ่นให้เฮามาง่ายๆก็คือเป็นหลัก 0 หลัก 2 หลัก 4 หลัก 6 แล้วก็หลัก 8 นะคะ เลขล่าง มันสิไปตรงกันกับ ไปตรงกันกับของเกอิชา เกอิชาให้เป็นบนนะคะ เลขคู่ให้เป็นบน ของแอด 9 มีนาราศีมีนให้เป็นล่างนะคะ สำหรับเลขคู่ ถัดกันมานี่เป็นตำราล่างนะคะ ตำราล่างเพิ่นให้มา 21 23 24 25 28 91 93 94 95 แล้วก็ 98 นะคะ เพิ่นให้เฮามาจับคู่ให้เฮาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดกันมานี่ก็เป็นการจับคู่นะคะ ของสองเจ้า ของยายบุญเหลือนะคะ ยายบุญเหลือกับเขาจับคู่คู่คี่นะคะ เป็นสองเจ้าที่เอามาจับนะคะ มันก็สิเป็น 42 43 44 45 46 49 62 63 64 65 66 แล้วก็ 69 นะคะ อันนี้เป็นสองเจ้านะคะ จับคู่ใส่กัน ถัดกันมานี่ก็เป็นแนวทางสองตัวนะคะ แนวทางสองตัวล่างนะคะ ของแอดนิรนามเนาะ เพิ่นสิให้เฮามาก็คือ 23 43 63 แล้วก็ 33 ง่ายๆก็คืออาจจะเป็นท้าย 3 เนาะ เป็นท้าย 3 ทั้งหมดนะคะ แต่ก็อย่าลืมตัวกลับนะคะ 32 34 36 นะคะ จั่งใดกับยายฝากไว้นำแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าเร็วๆ นี้จ้า